พุทธไสยาสน์ภูปอ สมัยทวารวดี ข้าวหอมอินทรีย์ขึ้นชื่อ เลื่องลือนามผ้าฝ้ายลายยางกล้วย พรั่งพร้อมด้วยแหล่งเกษตรอินทรีย์ คำขวัญของตำบลภูปอ ตำบลที่มีความเก่าแก่ ที่มีเขาภูปอ ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธไสยาสน์ภูปอ องค์ปู่และองค์ย่า ที่เชื่อกันว่าสร้างขึ้นในสมัยทวารวดี ซึ่งเป็นศาสนสถานที่แสดงถึงวัฒนธรรมอันดีงาม และความรักใคร่สามัคคีของคนในชุมชนที่มีมาตั้งแต่ดั้งเดิม โดยตำบลภูปอ ตั้งอยู่ในเขตอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ มีพื้นที่ประมาณ สี่สิบหก ตารางกิโลเมตร ประกอบด้วย เก้า หมู่บ้าน ซึ่งหากยกตัวอย่างหมู่บ้านที่สามารถแสดงความเข้มแข็งและศักยภาพของตำบลภูปอ คงต้องขอนำเสนอ บ้านหนองแวงใหญ่ หมู่ที่ แปด ตำบลภูปอ ซึ่งมีความเป็นมาอันงดงามที่มีมาแต่ช้านาน จากคำบอกเล่าของคนเก่าคนแก่ในชุมชน
กับผมคือนายที่คำมุสานะครับ อายุแปดสิบสี่ปีเนี่ยครับ ว่าประวัติบ้านหนองแวงเฮานี่ความเป็นมาจังไหนคือเริ่มแรกนะครับ คือคุณพ่อ อ่าใหญ่ศรี ทรัพย์ส้มและคุณแม่ใหญ่จีนทรัพย์ส้มพร้อมด้วยลูกเขยของเพิ่นคือคุณพ่อผงคำมุสา <coughs> คุณแม่พ่มคำมุสานี่เพิ่นได้อพยพโยกย้าย มาอยู่บ้านหนองแวงเฮากะ มาตาม พีฐานเพิ่นนะครับหมู่บ้านกับบ่ทันมีหลายเพิ่นได้มาริเริ่มมาก่อนหมู่อยู่ต่อมานี่ย้ายมาหลายบ้านใกล้ชิดติดกันสมควรพอสิตั้งหมู่บ้านได้นะครับกับบ้านเมืองได้หลายหลังคาเดียว ก็เลยมาตั้งพ่อใหญ่ ผง นายผงคำสานี่เป็นผู้ใหญ่บ้านคนแรกนะครับในบ้านหนองแวงเฮานี่จนกระทั่งปัจจุบันมื้อนี้ก็มีผู้ใหญ่มนตรีทิพย์ราชา เป็นผู้ใหญ่บ้านที่ในปัจจุบันนี้นะครับ แต่ว่าหนองแวงเฮาก็สิได้มีนามว่าบ้านหนองแวงนะครับแต่ก่อนเออแต่ก่อนมามันเป็นหนอง หนองที่คนบ่ทันได้บูรณะปฏิสังขรณ์หยังหรอกเป็นหนองสาธารณะเป็น เป็นผือเป็นอันแว้งเต็มหรือเถอะครับ แต่ก่อนเนี่ยมาลงปูลงป่าจังซี่ก็เลยมาถางออกอืม มาถางออกว่าอยู่ต่อมาพี่หรอกครับจังมาได้มามีการ พัฒนา มาตั้งบ้านขึ้น
โดยชุมชนบ้านหนองแวงใหญ่ มีจำนวนครัวเรือนทั้งสิ้น สองร้อยสิบเจ็ด ครัวเรือน มีประชากร หกร้อยห้าสิบสาม คน ประกอบด้วย ประชากรชาย สามร้อยแปด คน และประชากรหญิง สามร้อยสี่สิบห้า คน โดยบ้านหนองแวงใหญ่หมู่ที่ แปด ตำบลภูปอ ถือเป็นชุมชนเกษตร ประชาชนส่วนใหญ่มีการทำเกษตรกรรม เกษตรผสมผสาน โดยมีการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ที่เป็นอาหารสำหรับครัวเรือน พร้อมทั้งมีการนำผลผลิตที่ได้ไปแปรรูปเพื่อเป็นการถนอมอาหารไว้บริโภคและจำหน่ายสร้างรายได้สู่ชุมชน นอกจากนี้ บ้านหนองแวงใหญ่หมู่ที่ แปด ตำบลภูปอ ยังถือเป็นชุมชนที่มีความเป็นเลิศมาอย่างต่อเนื่อง จะทราบได้จากตัวอย่างรางวัลที่ได้รับต่อไปนี้
ชุมชนหนองแวงใหญ่หมู่แปดตำบลภูปอนะครับ จนได้รับรางวัลนะครับ เป็นความภาคภูมิใจนะครับ เพื่อที่ได้ ขับเคลื่อนหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงหรือว่าหมู่บ้าน อยู่เย็นเป็นสุขต่อไปนะครับ ในรางวัลที่ได้รับนะครับก็มีอยู่สี่รางวัลนะครับสำหรับรางวัลที่หนึ่งนะครับก็เป็นรางวัล ประเภทหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนะครับบ้านอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับ สำหรับอีกรางวัลนะครับก็เป็นรางวัล เกี่ยวกับหมู่บ้านประชาธิปไตยนะครับ เป็นบ้านประชาธิปไตยดีเด่นนะครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ระดับจังหวัดนะครับ และอีกรางวัลนะครับ เป็นความภาคภูมิใจนะครับ ของชาวตำบลภูปอและบ้านหนองแวงใหญ่หมู่แปดนะครับ ก็คือรางวัลอยู่เย็นเป็นสุขนะครับบ้านสวยเมืองสุขนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ เป็นรางวัลชนะเลิศนะครับ ระดับจังหวัดนะครับ และอีกรางวัลนะครับก็เป็นความภาคภูมิใจของชาวหนองแวงใหญ่หมู่แปดนะครับหมู่ห้าเฮาได้มีการประกวดนะครับหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงระดับตำบลนะครับ ชุมชนสะอาดเป็นการส่งเสริมนะครับ เศรษฐกิจพอเพียงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ นี่ก็คือ ผลงานหรือว่าความภาคภูมิใจนะครับ ที่ผม นายมนตรีทิพย์ราชานะครับผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองแวงใหญ่หมู่แปดนะครับ และชาวตำบลภูปอนะครับภาคภูมิใจ
ซึ่งนี่เป็นเพียงหมู่บ้านที่เป็นตัวแทนจากชุมชนตำบลภูปอ และหากอยากทราบว่าสิ่งใดที่ทำให้ชุมชนนี้ได้รับความชื่นชมมาโดยตลอด คงต้องเล่าถึงสิ่งที่เป็นองค์ประกอบของชุมชนตำบลภูปอ ที่เป็นชุมชนแห่งการพัฒนา และการร่วมมือร่วมใจของคนในชุมชน จนถือได้ว่าเป็นตำบลแห่งการพัฒนา ตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นมิติด้านความมั่นคงที่ประกอบด้วยความมั่นคงทางอาหาร โดยตำบลภูปอมีประชากรที่อาศัยอยู่จริงจำนวน หนึ่งพันสามสิบสี่ ครัวเรือน มีการปลูกพืชผักสวนครัวในบริเวณบ้านเรือน ตามสภาพพื้นที่ของแต่ละครัวเรือน เพื่อใช้ในการประกอบอาหารไว้บริโภคในชีวิตประจำวัน มีการเลี้ยงสัตว์ต่างๆ เพื่อบริโภคในครัวเรือน เหลือก็นำไปแบ่งปันหรือขายเพื่อสร้างรายได้ ทั้งนี้ยังมีการแบ่งปันอาหารในชุมชน มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เห็นอกเห็นใจกัน ยกตัวอย่างกิจกรรม ถนนสายบุญ ที่มีการทำบุญตักบาตรโดยสิ่งของอุปโภคบริโภค เพื่อนำสิ่งของเหล่านั้นไปมอบให้แก่ผู้ด้อยโอกาส ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ได้รับความร่วมมือจากคนในชุมชนเป็นอย่างดีเสมอ ต่อมาคือด้านความมั่นคงในชีวิต โดยจากข้อมูลจปฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประชาชนวัยทำงานทุกคนในตำบลภูปอ มีอาชีพและรายได้ ทุกครัวเรือนมีการเก็บออมเงิน หรือคิดเป็นร้อยละร้อย ทั้งนี้ผู้ด้อยโอกาสที่ไม่มีที่อยู่อาศัยของตนเอง ชุมชนได้ร่วมกันกับเทศบาลหน่วยงานในพื้นที่ประสานความร่วมมือกัน และได้จัดสร้างที่อยู่อาศัยให้กับผู้ด้อยโอกาส ทั้งนี้ยังมีกลุ่มต่างๆ ที่สนับสนุนการออม เช่น กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต กลุ่มสัจจะออมทรัพย์ ชมรมผู้สูงอายุ เป็นต้น รวมถึงมีการเตรียมความพร้อมรับมือภัยพิบัติ โดยดำเนินการซ้อมแผนเพื่อป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเป็นประจำทุกปี และมีการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรับทราบเกี่ยวกับวิธีปฏิบัติตนเพื่อเตรียมรับมือและวิธีปฏิบัติตนเมื่อเกิดภัยพิบัติ ด้านความสามัคคีปรองดอง ตำบลภูปอ มีการดำเนินการเพื่อสาธารณประโยชน์อย่างต่อเนื่อง เช่น กิจกรรมจิตอาสาเนื่องในวันสำคัญต่างๆของไทย และมีความสามัคคีของสี่องค์กรแกนหลักในชุมชน ได้แก่ ท้องที่ ท้องถิ่น ชุมชน และหน่วยงานในพื้นที่ ที่ร่วมมือกันเพื่อพัฒนาชุมชน ยกตัวอย่างกิจกรรม ขนน้ำขึ้นภู ในประเพณีสรงน้ำปิดทองพระพุทธไสยาสน์ภูปอ ที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี ซึ่งระยะทางจากบันไดขั้นแรกจนถึงองค์ปู่ รวมทั้งสิ้น สี่ร้อยยี่สิบหก ขั้น ต่อมาในมิติของความมั่งคั่ง ตำบลภูปอ มีการวิเคราะห์และวางแผนเพื่อการแก้ไขปัญหาความยากจน ขับเคลื่อนการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างตรงจุด โดยจากข้อมูลในระบบ ที พี แมป Logbook ตำบลภูปอ ได้มีการดำเนินกิจกรรมเพื่อแก้ไขปัญหาสำหรับคนทุกช่วงวัย และมีการรายงานผลในระบบ ที พี แมป Logbook เป็นที่เรียบร้อย โดยด้านแหล่งทุนชุมชน ตำบลภูปอ มีกลุ่มและกองทุนจำนวน สามสิบ กลุ่ม ซึ่งเป็นแหล่งทุนที่มีการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล โดยส่วนใหญ่ได้จัดให้มีการบริการเพื่อประโยชน์ของสมาชิก อาทิ การออมเงิน การบริการสินเชื่อ หรือสวัสดิการต่างๆ ด้านเศรษฐกิจชุมชนเข้มแข็ง ตำบลภูปอ ถือเป็นชุมชนที่มีเศรษฐกิจชุมชนที่เข้มแข็งเป็นอย่างมาก จะทราบได้จากจำนวนกลุ่มกองทุนในชุมชนที่มีจำนวนมาก และหากจะให้เห็นภาพมากขึ้น จึงขอนำเสนอ กลุ่มผ้าฝ้ายลายยางกล้วย บ้านหนองแวงใหญ่หมู่ที่แปด โดยมีนางศรีจันทร์ ทรัพย์สิงห์ เป็นประธานกลุ่ม โดยกลุ่มนี้มีการนำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาใช้ โดยการนำสีของยางกล้วยมาประทับลงบนผ้าฝ้ายจากฝีมือของช่างทอในชุมชน นำมาสู่สินค้าที่เป็นอัตลักษณ์ของตำบล ผ้าฝ้ายลายยางกล้วย ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการคัดสรรสุดยอด หนึ่งตำบล หนึ่งผลิตภัณฑ์ ในระดับ สี่ ดาว สร้างงาน สร้างอาชีพ และสร้างรายได้แก่ชุมชน มาจนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้ตำบลภูปอยังมีกลุ่มและเครือข่ายที่เป็นเครื่องหมายที่แสดงถึงความเข้มแข็งของเศรษฐกิจชุมชน อาทิ กลุ่มช่างฝีมือต่างๆในชุมชน และเครือข่ายชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถีหนองแวงภูปอ ที่เป็นเครือข่ายของบ้านพักโฮมสเตย์และบ้านสวนในพื้นที่ โดยตำบลภูปอนั้นมีการตลาดของกลุ่มเศรษฐกิจชุมชน โดยนอกจากจะจัดจำหน่ายสินค้าณที่ตั้งของกลุ่มแล้ว ยังมีการจำหน่ายแบบออนไลน์ จำหน่ายในงานแสดงสินค้าของทั้งทางภาครัฐและภาคเอกชน ต่อมาเป็นมิติด้านความยั่งยืน ชุมชนตำบลภูปอ มีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการดำเนินชีวิตอย่างเป็นรูปธรรม ตั้งแต่ในระดับบุคคล ระดับครัวเรือน และในระดับชุมชน ยกตัวอย่าง ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงชุมชนตำบลภูปอ ในชื่อของสวนจารุวรรณ โดยนายวินิตถิตผาด ที่เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งการปลูกพืชแบบผสมผสาน การเลี้ยงปลาในบ่อซีเมนต์ และยังเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการอนุรักษ์ป่าและน้ำอีกด้วย โดยมีบุคคลทั้งภายในและภายนอกชุมชน เข้ามาศึกษาเรียนรู้ตลอดทั้งปี นอกจากนี้ยังมีแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชนอีกมากมาย อาทิ บ้านสวนเทพสถิต ภูงามทองบ้านสวน บ้านสวนวิลาวัน และศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาโมเดลระดับตำบล ที่ได้รับการสนับสนุนจากกรมการพัฒนาชุมชน และยังมีศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยตำบลภูปอ รวมถึงจุดส่งเสริมการอ่าน ซึ่งเป็นศูนย์กลางชุมชน ณ บ้านนายกิติแก้วกาสี นายกเทศบาลตำบลภูปอ ที่เป็นสถานที่ของการส่งเสริมเรียนรู้เพื่อการพึ่งตนเอง ด้านการรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ตำบลภูปอ ได้มีกิจกรรมให้ความรู้ด้านการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง อาทิ การฝึกอบรมให้ความรู้เรื่องการอนุรักษ์ป่า การป้องกันไฟป่า การจัดกิจกรรมปลูกต้นไม้ การรณรงค์การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และการบวชป่า เป็นต้น โดยในส่วนของการบริหารจัดการขยะมูลฝอยนั้น เทศบาลตำบลภูปอ ไม่มีการให้บริการเก็บขนขยะ ชุมชนจึงได้หาแนวทางในการแก้ไขปัญหาขยะ ให้มีปริมาณขยะสุดท้ายที่จะต้องกำจัดน้อยที่สุด จึงเกิดเป็นโครงการส่งเสริมการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทาง ทุกชุมชนจะมีการรณรงค์ส่งเสริมการคัดแยกขยะในครัวเรือน ชุมชนจะมีการรับซื้อขยะจากสมาชิก จนเกิดเป็นกองทุนขยะในชุมชน นอกจากขยะรีไซเคิลแล้ว ตำบลภูปอได้มีการจัดการขยะเปียก หรือขยะอินทรีย์ โดยการนำไปให้สัตว์เลี้ยง และได้มีการจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน ซึ่งดำเนินการได้ครบทุกครัวเรือนในชุมชน จากการดำเนินงานการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง ทำให้เทศบาลตำบลภูปอ ได้รับรางวัล เมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืน ต่อเนื่อง สอง ปีซ้อนอีกด้วย
ผมนายกิติแก้วกศรีนายกเทศมนตรีตำบลภูปอ สำหรับกิจกรรมนะครับซึ่งทางเทศบาลตำบลภูปอนะครับได้จัดทำก็มีหลายโครงการโดยเฉพาะปีนี้ทางเทศบาลตำบลปอได้ส่งเสริมนะครับพี่น้อง ทำประกวดกิจกรรม เกี่ยวกับหมู่บ้านอยู่เย็นเป็นสุขนะครับซึ่งสนับสนุนไป หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ผลการประกวดนะครับชาวบ้านนะครับได้ทำความสะอาดภายในชุมชนมีป้ายบ่งบอกแต่ละหมู่นะครับการพัฒนานะครับคงจะยั่งยืนต่อไปนะครับซึ่งนะครับทางเทศบาลปอเล็งเห็นความสำคัญของพี่น้องชาวตำบลภูปอนะครับให้พี่น้องมีความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนนะครับ เพื่อเป็นตัวอย่างต่อไปนะครับสำหรับการบริหารเกี่ยวกับความเป็นอยู่ของชาวบ้านนะครับทาง เทศบาลตำบลปอนะครับได้มีทางพัฒนาชุมชนนะครับได้มาจัดสรร โคกหนองนานะครับโดยเฉพาะนะครับท่านอดีตนายกท่านสุริยาสำราญรื่นนะครับท่านได้จัดโคกนาแปลงใหญ่ประมาณสิบห้าไร่เป็นที่ฝึกนะครับอาชีพของชาวบ้านตำบลภูปอของเราได้เข้ามา จัดสรรและเรียนรู้ ในการพัฒนาตำบลเกี่ยวกับโคกหนองนา นอกนั้นยังขยายนะครับโคกนาออกไปประมาณสามสิบเจ็ดครัวเรือนนะครับสำหรับเกี่ยวกับความดูแล ปัญหาพวกประชาชนนะครับที่ยากจนยากไร้นะครับทางเทศบาลตำบลปอนะครับได้ทำโครงการแล้วก็ได้ส่งเสริมจัดสร้างครัวเรือนผู้ยากไร้อยู่ประมาณสองหลังนะครับซึ่งท่านผู้ว่าท่านนายอำเภอท่านก็ได้มาเปิดแล้วก็เปิดให้ประชาชนทั้งสองหลังได้ใช้งานนะครับ สำหรับ ตำบลภูปอนะครับก็จะมีการจัดงานมินิมาราธอน หรือการวิ่งนะครับโดยท่าน นิตยาแสงสะดอกท่านผอ.โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพหนองแวงใหญ่นะครับซึ่ง ตำบลภูปอโดยเฉพาะผู้นำได้เล็งเห็นความสำคัญพี่น้องให้ได้ออกกำลังกายนะครับสุขภาพก็จะแข็งแรงสำหรับนะครับกับผมครับ เชื่อมั่นว่าตำบลภูปอ เป็นตำบลที่เข้มแข็ง ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสามารถต่อยอดต่อไปได้ครับผม
โดยจากการนำเสนอมาทั้งหมด ท่านคงทราบแล้วว่า ตำบลภูปอ มีการเชื่อมโยงเครือข่ายต่างๆ เพื่อสร้างความร่วมมือในการพัฒนาชุมชนอย่างเป็นรูปธรรม เกิดเป็นกิจกรรมและโครงการที่แสดงให้เห็นถึงความร่วมมือกันของคนในชุมชน ทั้งกิจกรรมด้านเศรษฐกิจ ด้านสุขอนามัย ด้านความสงบเรียบร้อย ด้านสิ่งแวดล้อม และด้านการท่องเที่ยว ซึ่งถือได้ว่าล้วนเป็นองค์ประกอบที่แสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็งของชุมชนตำบลภูปอได้เป็นอย่างดี และมุ่งเป้าสู่การเป็นตำบลที่มีความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน สืบเนื่องต่อไป